สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับในรายการนี่นิว Channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเทศกาลอะไรเทศกาลวันคริสต์มาส Merry Christmas นั่นเองนะคะ โอเคค่ะวันคริสต์มาสเนี่ยมาถึงแล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นเทศกาลวันปีใหม่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอะไรที่เกี่ยวกับวันคริสต์มาสนั่นกันดีกว่านะคะ วันนี้นิวเตรียมอุปกรณ์แบบ พวกกากเพชรพวกสีพวกกิ่ง มาด้วยค่ะเพื่อแล้วก็มีขวดนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรมีอุปกรณ์มีลูกแก้วนะคะ เป็นลูกแก้วแบบ ลูกแก้วสีไหนก็ได้อันนี้มีสีน้ำเงินกับสีนี้ แล้วก็จะเป็นกากเพชร glitter กากเพชรนั่นเอง เตรียมมาวันนี้ทั้งหมดกากเพชรหกสีนะคะ มี สีทอง สีน้ำเงินนะคะ
สีเขียว สีน้ำเงินแต่นี้เป็นสีเงินนะบอกผิด
สีม่วง
แล้วก็สีแดงนะคะ ส่วนสีผสมอาหารเนี่ยเอาได้หลายสีเลย สีอะไรตามใจชอบนะคะ แล้วก็เตรียมขวดพลาสติกมา1ใบค่ะ เป็นขวดรูปทรงอะไรก็ได้จะสวยๆสำหรับวันคริสต์มาสก็ได้ แต่ว่านิวเนี่ยหาไม่ได้นะคะ โอเค ก็เตรียมน้ำมา1ขวดน้ำอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมามีสบู่รักนะคะ เดี๋ยวเราจะมา อันนี้ก็คือแบบคิดเองนะ แต่ว่าใครเคยทำแล้วก็ไม่รู้ เพราะว่านิวก็ไม่รู้เหมือนกันนะวันนี้จะมาลองทำดูซิมันคืออะไร เดี๋ยวขอลองก่อนนะว่าทำได้ไหม ว่าจะใส่ทำสวยไหม ถ้าทำแบบนี้ นะคะ หรือมันจะยังไง มันก็จะเป็น น้ำมุกใช่ไหม พอเราขยับไปขยับมามันก็จะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ปิดฝาให้สนิทนะคะ จากนั้นเราก็เขย่า ทำให้น้ำมันขุ่นนะมันไม่มุกก็สิ ลองใส่สบู่รักลงไป เดี๋ยวมันจะเป็นฟองก่อนนะใส่ไปคราวนี้ ขอคนให้เขย่าให้ น้ำมันขุ่นไปเลยอะ
ทำไม่สำเร็จก็เลยต้องไปเปลี่ยนน้ำมาเป็นน้ำใสแทนแล้วก็ ใส่เป็น เจลเนทูล่านี้ลงไปเดี๋ยวลอง
จะลองใส่น้ำมันมะพร้าวลงไปดีไหมอะ ตัวมันพังอะ ไม่ใส่ก็ได้ ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่นี้พอแล้วก็ใส่กากเพชรลงไปกันเลย
นี่ค่ะจากนั้นเราก็จะใส่ glitter แต่ละสีลงไป สีแดง ว้าว สีน้ำเงิน ว้าว มันไม่ตกลงมา สีม่วง สีเงิน เยี่ยม สีเขียว มันจะค่อยๆตกลงไป แล้วก็สีทองนะคะ สีทองใส่ลงไปเยอะมาก บิงสมใจแน่คราวนี้ รอให้มันตกลงมาก่อน สวยไหม ใส่เยอะไปหรือเปล่าเนี่ย ใส่สะทึบเลย ใส่ซะมองไม่เห็นโลกภายนอกเลยครับ ผมครับ ที่จริงมันออกม่วงๆนะ แต่ทำไมมันดูแดงๆจัง ขอวิ่งสวยมาก แต่คือจะบอกว่า เราใส่ กากเพชรเยอะเกินไปหรือเปล่า มันจึงทำให้มันเป็นแบบนี้ นี่แต่มันก็สวยมากเหมือนกันนะ ว้าว วิ้งเลยอะ
ดูสิคะ คือเราเอากากเพชรออกไปเป็นไง เยอะมาก แต่ดู นี่ เอาแค่นี้มันก็สวยแล้ว เป็นไงล่ะคะ สวยมาก สวยมากๆ นี่ สวยมากๆเลยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันเหลือส่วนไม่แน่นอะเราต้องแบบ เป็นให้แน่นอะ สีที่จริงสีจริงสวยมาก ทำไมสีในกล้องเป็นเช่นนี้ นี่ของจริงสวยมากๆ <laughs> สวยมากเลยนั่นแหละ โอเค สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ก็อย่าลืมไปลองทำกันล่ะ สวยขนาดนี้นี่ คิดมากที่สวยงามที่สุด นะคะ บ๊ายบาย